สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Prime Royal House ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีนะครับ หลังจากที่ได้เคยทำคลิปพาเยี่ยมชมโครงการไปแล้วรอบหนึ่ง ต้องบอกว่าได้รับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยครับ มีลูกค้าหลายๆ คนแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสาย บางท่านเนี่ยถึงกับจองบ้านของเราทั้งๆที่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ มาดูกันซิว่าบ้านแต่ละสไตล์นั้นมีความโดดเด่นประมาณไหนนะครับทำไมถึงดูโดดเด่นทำไมถึงเป็นที่สนใจตามผมมาเลยครับ แบบที่1นอร์ดิกจั่วซ้อนหน้าแคบครับ แบบบ้านสไตล์นี้เหมาะสำหรับเนื้อที่ที่มีหน้าแคบ แต่ลึกยาวเข้าไปข้างใน นอกจากความสวยงามแล้ว แบบบ้านสไตล์นี้ยังให้ความรู้สึกที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆครับ แบบที่ 2 จั่วเดียวหน้ากว้างครับ และนี่คือหนึ่งในสไตล์บ้านนอร์ดิกประยุกต์ที่ออกแบบเสารับชายคาที่ยื่นออกมาได้อย่างโดดเด่นและสวยงามมากที่สุดครับ และบ้านแบบที่ 3 นอร์ดิก 2 จั่วแยกลายหินเข้มครับ บ้านสไตล์นี้นะครับเป็นแบบบ้านที่ใครหลายคนก็ชอบครับ ด้วยการเลือกใช้เส้นสายที่ดูเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน จึงให้ความรู้สึกที่สบายตาเอามากๆเลยครับ บ้านในแบบที่ 4 ครับนอร์ดิก 2 จั่วแยกลายหินอ่อนครับ บ้านหลังนี้คือหนึ่งในดวงใจของใครหลาย ๆ คนเลยครับคำพูดที่บอกว่าบ้านดูสะอาดละมุนตา และให้ความน่าสนใจตั้งแต่เริ่มมองเนี่ยคงจะไม่เกินจริงสำหรับบ้านหลังนี้ครับ และบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบที่ 5 ครับนอร์ดิก 2 จั่วแยกแบบพิเศษ พิเศษยังไง บ้านหลังนี้นะฮะเมื่อมองไปเนี่ยจะรู้สึกเหมือนได้บ้านสองหลังติดกัน เพราะฉะนั้นจึงให้ความรู้สึกคุ้มค่าและใหญ่โตเป็นพิเศษครับ และแบบบ้านที่มาแรงมากๆสำหรับปีนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นบ้านสไตล์มูจิแล้วละครับในโครงการของเราเองเนี่ยเรามีให้เลือกมากถึง 3 แบบด้วยกันนะครับบ้านสไตล์มูจิแต่ละแบบเนี่ยเราจะมีการเลือกใช้เส้นสายที่ดูเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนตามแบบฉบับของบ้านสไตล์ญี่ปุ่นครับรวมถึงเรายังใส่ใจในการเลือกใช้โทนสีที่ดูสะอาด ดูสว่างครับเพื่อให้ความรู้สึกที่ไม่อึดอัดต่อผู้อยู่อาศัย รวมถึงเพื่อที่เราจะสร้างความรู้สึกที่พิเศษให้กับแขกที่มาเยี่ยมเยียนด้วยครับ ด้านหลังของผมนี้คือมูจิน้องใหม่ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยน้องจะออกมาประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้รุ่นพี่เลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบนะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยที่ได้นำเสนอบ้านที่มีคุณภาพหลังสวยๆมากมายให้ได้รับชมกัน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาที่เพจของ WARMHOME ได้เลยนะครับ เรื่องของของแถมเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากสำหรับโครงการของเรา แต่ในเรื่องของคุณภาพบ้าน เราให้ความสำคัญ เราใส่ใจทั้งภายนอกและภายในครับ เรื่องของทำเลก็เน้นการเดินทางสะดวกเอาไว้ก่อนนะครับ เราใส่ใจแม้กระทั่งรายละเอียดรอบบ้านเล็กๆน้อยๆเราแถมสนามหญ้า แถมต้นไม้ และแถมทรายล้างให้ฟรีทุกหลังครับ ในส่วนของตัวบ้านเราได้จัดวางห้องต่างๆ ให้อยู่ในจุดที่ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้อยู่อาศัยครับ และทั้งหมดนี้คือบ้านราคาเพียง 2 ล้านต้นๆ คุ้มค่าขนาดนี้รีบเข้ามาจับจองกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ